สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เรามาดูวันที่สิบเอ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจสาม สี่และสามเด่นพิเศษนะคะสามและสองเด่นปกติศูนย์และเก้านะคะ เด่นเด่น วี ไอ พี เก้าและแปดเด่นรวมสามและเก้านะคะ เฉพาะกิจบนมาเก้า หก แปดล่างห้า เจ็ดนะคะพี่น้องคะ ตัวเด่นแยกไม่มานะคะมาเข้าคู่แปด หก หก แปดแล้วก็ เข้าเก้าของ เด่นรวมนะคะพี่น้องคะเข้าเก้าแต่ว่ามาหลักร้อยนะคะ พิเศษจะให้เด่นสามและสองบนมาแปด สาม สามล่างเก้า ศูนย์ค่ะพี่น้องวันนี้สามมาสองเด้งนะคะสาม สามนะคะพี่น้องจับเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะแล้วก็มาเก้าของเด่นรวมนะคะพี่น้องคะเข้าคู่เก้า ศูนย์นะคะ ปกติใจให้ศูนย์และเก้านะคะพี่น้องศูนย์มาหลักร้อยนะคะบนมาศูนย์ สาม สี่ล่างสาม หกนะคะ วันนี้สามมาดีนะคะพี่น้องสามของเด่นรวมนะคะถ้าวิ่งรูดสามก็น่าจะเข้ากันอยู่นะคะพี่น้อง แอดมินก็ได้นะคะเมื่อวานนี้ได้สามบาทนะคะเพิ่งเคยเพิ่งเคยทำนะคะพี่น้องดีใจนะคะได้สามบาทก็ดีใจนะคะพี่น้องคะ อยากหัวไหลพี่น้อง เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้เก้าและแปดบนมาสอง ห้า หก หก ห้า หกล่างสอง แปดนะคะพี่น้องว่าไปทัวร์นะคะเด่นมาแปดนะคะเข้าคู่แปด สองด้านบนนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องขา วันนี้อาจจะแสงไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าใจคำนวณอยู่ที่ ทุ่งนานะคะมานอนทุ่งนาอีกแล้วนะคะพี่น้อง ติดใจบรรยากาศทุ่งนานะคะเย็นดีกว่าอยู่บ้านนะคะ ค่ะมาดูนะคะ วันที่สิบสองใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่สิบเอ็ดมาคำนวณนะคะพี่น้องสี่ตัวบนนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติสองศูนย์ สาม สี่พิเศษสี่ แปด สาม สาม วี พี สี่ ห หก ห้า หก สองบวกสามบวกสี่บวกสี่บวกแปด บวกสามบวกสาม บวกสี่บวกหกบวกห้าบวกหกได้สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปดลบหนึ่งเหลือสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้สี่สิบเก้านะคะ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาสี่มาด้วยนะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องเจ็ดมักเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสี่ สี่เจ็ด ด้านหน้านะคะเจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดแปดด้านบนแปดเก้านะคะชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง แปดหกก็ชอบนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าค่ะใจมาเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกคู่ด้วยนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะเด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะ เด่นพิเศษนะคะสามและสอง เด่นปกตินะคะหกและห้า เด่น วี ไอ พี หกและห้านะคะพี่น้องคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะสามและหนึ่งค่ะ เอาเขียนไปฮอดไกลแล้วพี่น้องลืมลืมขยับกล้องนะคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะอยู่ที่สามและหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลขสี่และเลขเก้านะคะเบิ้ลประจำวันไม่มีนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าจะมาเบิ้ลนะคะความน่าจะเป็นนะคะจะจะเบิ้ล วี ไอ พี และเบิ้ลปกติเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ